EOS ขยับขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงขาขึ้นของตลาด Investing dot com ราคาซื้อขายล่าสุดของ EOS อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่งหก เมื่อเวลา หนึ่งสี่หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด จี เอ็ม ที ของวันจันทร์ตาม Investing dot com Index ขยับขึ้น สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวกัน และนับเป็นการปรับขึ้นสูงสุดภายในหนึ่งวันนับตั้งแต่ July เก้า แรงซื้อที่ทำให้ราคาขยับขึ้นนี้ ยังส่งผลให้มูลค่าซื้อขายของ EOS เพิ่มขึ้นเป็น ห้า ดอลลาร์ ห้าหกหนึ่งแปด บี หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ทั้งนี้มูลค่ารวมของ EOS นั้นเคยแตะระดับสูงสุดที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์ ห้าสองเก้าศูนย์ บี ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา EOS มีราคาซื้อขายอยู่ที่ระหว่าง ห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดหกเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง ห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดเก้าสามเจ็ดห้า โดยมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สอง ดอลลาร์ สามห้าสองหก บี หรือ สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ภาพรวมในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมามูลค่าของ EOS อยู่ในดีดขึ้นโดยบวก สามสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีช่วงราคาต่ำสุดสูงสุดอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เก้าสี่ ถึง ห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดเก้าสามเจ็ดห้า ราคาปัจจุบันของ EOS ยังคงลดลง เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ เก้าสิบแปด เซนต์ เมื่อ April ยี่สิบเก้า สองพันสิบแปด สถานะการเทรดของสกุลเงินคริปโตอื่นๆ บิตคอยน์มีราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ เจ็ดสิบ เซนต์ ตาม Investing dot com Index ขยับขึ้น หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวกัน อีเธอเรียมแลกเปลี่ยนที่ราคาล่าสุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ สามสิบเก้า เซนต์ ตาม Investing dot com Index บวก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมของบิตคอยน์ล่าสุดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ศูนย์จุดหกหนึ่งสอง บี คิดเป็น สี่สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ขณะที่อีเธอเรียมมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ สองแปดสี่เก้า บี ซึ่งคิดเป็น สิบแปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาด